สิบ ปีก่อนแล้
โอ
ว
้
เรายังอยู่ที่นี่
เฮลเชียเราต้องหาดอก
หาดอกไม
ไม้
้ หาดอกไม้
เอ้ยเดี๋ยวขอลิงก์หน่อยดิ ลิงก์อยู่ไหนวะ
อ๋อ ว้าว
จำชื่อ จำชื่อห้องมึงไม่ได้อะ Walee เหรอ
ที่นี้มีความทรงจำมากมาย เรามาหาดอกไม้
ว้าว
นี่ฉันต้องพูด โอเค
<chuckles> เอาไรเราต้องหา
บางคนเอาวิดีโอสีเขียวไป
เดี๋ยว
แล้วก็ไปใส่ในทีวีเสีย
ใช่เราต้องคิดว่าในทีวีนั้นจะบอกใบ้อะไรเรา
หาเทปวิดีโออยู่นี่ไง
นี่ไงสีเขียวอยู่ตรงนี้นี่เอง
เอาใส่เข้าไปในทีวี
Hi,
เฮ้ยทำดีอยู่นะ
my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this,
เออ
then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
อะ
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves
ต้องเอาใส่เข้าไปใช่ ไหมอา เปิด ไง
เปิดไง
on our security. For example, this
อ้อหรือว่ามัน
มันบอกว่า
facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
เล่นอยู่ มี เสียง
And that's one of the more tame aspects of our security system.
อืม
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
<coughs> Guys
เราจะเปิดประตูยังไง
จะเปิดประตูนี้ยังไง
โอ้ ไปที่ Security Room สิ ต้องมีปุ่มแน่เลย
Let's go bro
Yeah อ๋อ นั่นไง Security Room เราต้องหาโคด
โอ้โค้ดเลย
โคดสี่ ดีนะ อ๋อ ใส่โคด สี่หลัก
โค้ดเหรอ
ใช่ เราก็ต้อง หาที่
ตรงพื้นหรือเปล่าพื้นบอกใบ้อะไรแล้วหรือเปล่า
อืม ไม่ เอ๊ะ จอมืดเหรอ มันปรับสว่างไม่ได้อะ
อ๋อรถไฟนี่ไงเจอแล้ว
ใช
รหัสคือรถไฟ่
รถไฟ
แดงเหลือง ชมพูเขียวแดงเหลืองชมพูเขียว แดง แดง เหลืองชมพู เขียว Let's go อ่ะไม่เปิดวะ แดง เหลือง ชมพูเขียว ไม่ได้หรือมันกลับกันวะ
ไหน
เขียว
แดง เหลืองชมพู
ชมพูเหลืองแดง
เขียว โอ๊ะ
เออได้ละไป
มาแล้ว เราเจอแล้ว ว้าว
โอ้
อืม
โอ้
ประตูเปิดแล้ว ใช่
แล้วตัวนั้นคือตัวอะไร
คือตุ๊กตาธรรมดา
<chuckles>
โอ้
เฮ้ยเดียวมาก
ฮักกี้นี่เอง
กี่
ดูสินั่นคือฮักกี้วุกกี้
กี่
ฮักกี้วุกกี้ เอ้ย ใช่แล้วเราไปกันเลยทางมันอยู่ทางนั้นต่างหาก
ไหน ไม่ไม่เชื่อโอ้
อืม
Big Blue Hand เราไม่มีวู
เครื่องมือ
เราต้องหาเครื่องมือ
หามือสีฟ้าใช่มันเป็นเครื่องมือมือยืด โอ้โห
ยืด
อ้าววีเนอร์
โอ้
ใช่มันคือตุ๊กตาธรรมดา
power มันต้อง power กับอะไรบ้าง
ไฟเหรอ อืม
innovation แน่เลย
อ๋อ
อ๋อ
มือฟ้าโอ้ ไฟรั่วอย่างนั้นเหรอ อะไร
Oh no จะทำไงต่อดี
โอ้ โอ้ ไปเอากุญแจกัน เย่อ เย่อ ออบบี้ ออบบี้
เอา
เออ
ผสมผสานออปปี้ว่ะเพื่อน
อืม First person ดีกว่า อ่าฮ่า
โอ้โอ้
จะถึงแล้วพุชพุช
เอาเลย
เจอแล้วกุญแจอ่ะ เงา ต้องเหยียบมั่ง ปุ๊บ ปุ๊บ อืม เอาไงอ๋อนี่ไง ได้แล้ว
And now what though?
ห้อง power ได้เปิดขึ้นแล้ว
โอเค เรามา ซ่อม ไปกันดีกว่า
ใช่ซ่อมไฟกันอยู่นั่นเอง
โอ้
แดง
มือไม่มือ
ๆอุ๊
โอ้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  อะ what เสียงอะไร
เสียงอะไร
ไหนเอากูไม่ทันดูไลฟ์มึงอยู่
อย่าเป็นไก่ได้ไหม เราไปกันเถอะ
โอ้อะไรวะ
เร็ว
ทุกคนอยู่ไหน
ๆว้าว
เสียงอะไรวะ
เข้ามา
ทำไมเสียงมันหลอนเงี้ย
ไม่
What the fuck
โอ้เจอแล้วพาเนล
โอ้เจอแล้ว เฮลเสียงอะไร
ว้าวประตูเปิด
Go go เอ้ยเราได้เครื่องมือยังอ่ะ
เราซ่อมไปแล้วซ่อมไปแล้ว
โอ้หายไปไหน
โอ้
guys where is Huggy Wuggy bro
โอ้ my god
โอ้ฉันไม่รู้เลย แต่ว่า
นี่ไงอันนี้ที่เปิด
ทำภารกิจของเราต่อดีกว่า ดอกไม้ที่ว่านั่นก็คือ
ดอกไม้ดอกไม้อยู่ไหนดูว่าทางนี้ถูกแล้วใช่ทางนี้แหละ
โอ้ shit
อื้อ
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้กลัวจริง
ไปกันต่อเลย
โอ้
โอ้
โอ้ shit bro ใคร
มีศพคน
มิสเตอร์โรบอกไอ้ปั๊บ <laughs> ปั๊บไอ้เหี้ยโอ้คนตายแล้ว
ฮักกี้ทำอย่างนี้กับเขาเหรออืมเราไม่รู้แต่ว่าใครที่ทำก็ต้องอยู่ในนี้แหละระวังกันด้วยล่ะโอ้
โอ้ดูในไลฟ์ดูในไลฟ์เพื่อนๆโอ้ดูพุกกี้วักกี้
เฮ้ย
นั่นใช่เปล่าไหนวะกูยังไม่เห็นเลยโอ้มันไปแล้วบางทีเราต้องหา red battery เพื่อเปิดประตูนั่นนะ
หาแบตเตอรี่อืมโอ้เจอแล้วแดงแดงอ้าว
เดี๋ยวมาเก็บโอ้โอ้
เออ
โอ้โอ้แล้วไงต่อ
อืม
ใครดูไลฟ์บ้าง ฮัลโหล อ้าว ทุกคนหลุด
อา ไม่หลุด
อ้าว คน
หนึ่งคนที่ดูไลฟ์ <chuckles>
คือใคร <laughs>
เค ไปกันต่อเลย โอ้ ขึ้นไปตรงนั้นได้ไง <chuckles> เราไม่ควรขึ้นเลย เออ
ไม่ไปไปเปิดตรงนั้นปะ
ควรไปทางนี้เนี่ย ตามสายพานไป ใช่ ว้าว โอ้ โอ้
โอ้ตัวผมโอ้โอ้โอ้
I see you
ฉันเห็นนาย ทำไมกัน <laughs> รู้สึก รู้สึกอืม <laughs> เรมคิดว่าไงทำแบบนั้น
คิดว่าไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่ตุ๊กตาธรรมดา นี่ไง
อ๋อ แบตเตอรี่ หรือเปล่า นั่นหรือเปล่า
เอาเลย
สุดไหนวะ
โอ้ นี่ไง บันได ขึ้นไปข้างบน โอ๊ะ แสง
แสงอะไรไม่มี
แสงส้ม ๆ เออ
เมื่อไหร่ผีจะออกวะ กูรอตั้งนานแล้ว โอ้ อะไรคือปุ่มสีแดง
พลังงาน
ไม่รู้ปุ่มอะไรผมกดไว้ก่อน
ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนั้น ว้าว
โอ้ อุ้ย อืม ทางลัด
โอ๊ะ
เพาะผลิต เบ็ด ทำไม ไปทางโอ๊ะ
อุ๊ย
โอ๊ะ
อุ๊ย
อะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่รู้
เสียงทุบอะไรมากกว่า ได้ยินกันไหมเสียงนั้น
โอ้ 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 อ่ะโอ้โห โอ้ชิตโอ้ โอ้ ไปยังไง ไปทางไหน อ้าว โอ้ เฮ้ยทุกคน อ้า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ กูมาข้างบน ไปทางไหนไปจุดสีแดงนั่นเหรอ ไปทางไหนอะ
อุ๊ย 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 มาแล้ว มาแล้ว
อ๋อไม่มันต้องไปตรงนั้นไงตรงนั้นน่ะไอเนี่ยน่ะสีแดงนั่นน่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
บอก ไปเลย ไอ้ดูเกิดปะวะ
โอ้ แต่ว่าเรามาแล้ว
ไอ้ดิวอะ
Road close อ้าว
ไงอะ อ้าว ชีวิตเดียวเลยเหรอตายเลย
ตายเลยล่ะ Oh my gosh เราก็ต้อง share screen
โอ้ชิตมันมา
โอ้โอ้ god เออมันตามหลังมามันตามหลังมา อ่า
เฮ้ยประตูจะแล้วเดม
เออเปิด
โอ้
เย้
<laughs>
ว้า
เฮ้ย
ย
ผีบักเหี้ย โอ้ finally
<chuckles> ฉันไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อนเลย คิดว่าจะตายไปแล้ว <chuckles> ตึมตึมตึม เราทำได้
จะบอกนะจบแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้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 
โอ้โหห้องแดงอย่างนี้
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กุญแจ อะไร
อะไรอะ
ไม่ต้องเดม
อะไร chapter หนึ่ง ตาบอด จบ
จบแล้วเหรอ
ending
เอ้าไปไปไหนเอ้า
วาร์ปมาอีก
เอ้าจบแล้วเหรอ
อัน โอ้ you open my case chapter one จบ
เฮ้ยบอกว่า you open my case
ใช่ จบแล้ว
เอ้า จบแล้วเหรอเล่นเร็วจังวะ
อืม chapter หนึ่ง
ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้มั้งเกมนี้
เกมต่อไป
<laughs> เป็นไร
อ่ะ
สวัสดีครับ
ของ
เออโดนจัมสแกร์จัมสแกร์เป็นไงวะ